สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Arsenal HARD Mode Channel กันอีกครั้งนะครับ ช่องที่แฟนปืนใหญ่ The Gunners จะมาคุยกันถึงเรื่องราวภายในทีม Arsenal ที่เรารัก คุยกันแบบถึงพริกถึงขิง คุยกันแบบขยี้ปมให้สุดๆกันไปเลยนะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงนักเตะอย่าง leandro trossard นักเตะหมายเลข 19 ในตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้ายของเรานั่นเองนะครับ จากหน้าปกคลิปหลายๆคนคงเห็นแล้วว่าผมจะพูดเกี่ยวกับ trossard ยังไง กับคำว่านักเตะผู้น่าสงสารนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนักเตะอย่าง leandro trossard ย้ายเข้ามาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม โดยย้ายเข้ามาในครึ่งฤดูกาลหลังของพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่อาร์เซนอลเนี่ยกลับมาลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวผลงานสุดยอดนะครับบี้กับแมนซิตี้ได้อย่างถึงพริกถึงขิงเลยนะครับแล้วก็ leandro trossard เนี่ยเป็นนักเตะแพลน B นะครับที่อาร์เซนอลต้องการนำเข้ามาเสริมทีมนะครับหลังจากที่ผิดหวังอกหักจากนักเตะในระดับแพลน A อย่างมิไคโลโมดริกนะครับที่โดนเชลซีทุ่มเงินคว้าตัวไปนะครับในระดับค่าตัวเกือบ100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับและเราก็เห็นกันแล้วว่าโมดริกเป็นยังไงนะครับอันนี้เราก็จะไม่ขอพูดถึง trossard ย้ายเข้ามาครึ่งฤดูกาลหลังนะครับทีมก็เกือบจะได้แชมป์โดนแมนซิตี้แซงโค้งสุดท้ายแต่ leandro trossard ฝากผลงานไว้ที่ 1 ประตู 10 แอสซิสต์นะครับจากโอกาสการลงเล่นทั้งหมด 20 นัด แต่ไม่ได้เป็นตัวจริงทั้ง 20 นัดนะครับ trossard ลงตัวจริงแค่ 10 นัด ครึ่งต่อครึ่งนะครับแล้วก็เป็นสำรองอีก 10 นัด ทั้งที่ผลงานนี่มหากาฬมากเคยทำสถิติเป็นนักเตะที่สามารถทำแอสซิสต์ภายในครึ่งเวลาเดียวของการเตะก็คือทำแฮตทริกแอสซิสต์นั่นเองในเกมที่เราไปเยือนชนะฟูแล่ม 3-0 trossard ทำคนเดียว 3 แอสซิสต์ จ่ายให้เพื่อนยิง 3-0 แต่ครึ่งแรกเรียกว่าแฟนปืนนี่แฮปปี้ตั้งแต่ไก่โหเลยนะครับแล้วก็คิดดูเอาเองแล้วกันว่านักเตะที่แม้จะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะครับแต่การที่ย้ายมาเจอเพื่อนร่วมทีมใหม่โค้ชใหม่ๆแล้วก็วิธีการเล่นใหม่ๆเนี่ยแต่สามารถทำได้ถึง 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นตัวจริงเพียง 10 นัดที่เหลือเป็นตัวสำรองนะครับมันเทพตั้งแต่ย้ายมาแล้วอ่ะแล้วมาดูฤดูกาลถัดมาที่เราลุ้นแชมป์เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันคือฤดูกาลที่ผ่านมา trossard ยิงไปทั้งหมด 17 ประตูคราวนี้มันหนักที่ประตูครับแอสซิสต์เนี่ยมีแค่2นะครับแล้วก็ยิงกระจายตั้งแต่เริ่มฤดูกาลก็ยิงตีเสมอซิตี้ช่วงท้ายเกมนะครับปลุกชีพให้อาร์เซนอลเนี่ยกลับมาชนะจุดโทษคว้าแชมป์ถ้วยการกุศลไปได้นะครับเป็นการสร้างกำลังใจเล็กๆน้อยๆก่อนเปิดซีซั่นนะครับแล้วก็มาระเบิดฟอร์มยิงในพรีเมียร์ลีกถึง 12 ประตู 1 แอสซิสต์แล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 ประตู 1 แอสซิสต์ใครเห็นจำนวนประตูที่ทำได้เนี่ยคงคิดว่า trossard ลงตัวจริงใช่ไหมคงคิดว่า trossard ได้รับโอกาสจากอาร์เตต้าอย่างเต็มร้อยผิดครับ trossard ก็ยังเหมือนเดิมได้รับโอกาสแบบครึ่งต่อครึ่งการลงตัวจริงกับลงตัวสำรองครึ่งต่อครึ่งเหมือนครึ่งฤดูกาลแรกที่ย้ายมาเลยเล่นดีก็โดนเปลี่ยนออกเพราะว่ายังไงก็ต้องลูกรักอย่างกาเบรียล martinelli ต้องได้ลงมาวิ่งเล่นบ้างนะครับนั่นคือสไตล์ของ mikel arteta นะครับสังเกตได้เลย trossard เนี่ยโดยเฉพาะครึ่งฤดูกาลหลังยิงกระจายยิงเกือบทุกนัดที่ลงเป็นตัวจริงนะครับสำรองก็มียิงได้บ้างแต่ครึ่งหลังนี่คือเด่นมากในเรื่องการลงตัวจริงพาทีมเนี่ยมีเกมรุกที่หวือหวา กดดันคู่แข่งได้หลากหลายมิติช่วยเสริมมิติทางซ้ายนะครับแบ่งเบาภาระทางขวาของซาก้านะครับแล้วก็ยิงประตูสำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็นยิงประตูไปชนะเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คในรอบหลายปีนะครับ trossard ก็ลงมายิงปิดชีพทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับไปยิง เกมแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ 7 ปี trossard ก็ยิง1จ่าย1นะครับยิงตีเสมอบาเยิร์นนะครับในเกมรอบน็อกเอาท์อย่างเงี้ยยิงชนะปอร์โต้ให้เรากลับมาชนะจุดโทษปอร์โต้เกมตีเสมอเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์2-2นะทีมเกมนั้นเรานี่เรียกว่าน่าจะแพ้นะครับแต่พอไลท์ยิงไกลเข้าก็เลยปลุกชีพมา trossard ก็ตีเสมออีกยิงประตูให้อาร์เซนอลบุกไปชนะแมนยู 1-0 ยิงดับลิเวอร์พูลปิดกล่องลิเวอร์พูล 3-1 จากการลากครึ่งสนามนะครับใครบอก trossard ไม่มีความเร็วใครบอก trossard เลี้ยงไม่ดีอะไรไม่ดีนะครับไปดูใหม่นะครับยิงทีมเก่าอย่างไบรตันปิดกล่อง 3-0 ในเกมที่ไปเยือนไบรตันนะครับหลุดจากครึ่งสนามลากเดี่ยวโซโล่เดี่ยวนะครับก่อนที่ยกบอลเข้าไปอย่างเหนือชั้นก็ยิงประตูอีกสำคัญมากมายนะครับเรียกว่าเป็นประตูเปิดให้ทีมนะครับชนะเชลซี 5-0 ก็ยิงลูกแรกประสานงานกับเดคันไลท์ได้อย่างลงตัวนะทำให้ไลท์เนี่ยเป็นนักเตะบทบาทเบอร์ 8 ที่สุดยอดครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยยังเก้ๆกังๆในการขึ้นมาเล่นบทของกรานิตชาก้านะครับซึ่งจริงๆไลท์เนี่ยเริ่มต้นในหมายเลข 6 ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยทำได้ดีแล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่าเขาเหมาะสมกับค่าตัว 100 ล้านปอนด์แล้วนะครับแต่ว่า mikel arteta ต้องการพัฒนานักเตะคนนี้ขึ้นไป pressing นะครับในแดนหน้าเลยต้องดันขึ้นไปเล่นหมายเลข 8 แทนนะครับก็กลับมาที่ trossard อีกครั้งนะครับสรุปผลงานที่ trossard ทำได้นะครับ19 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์นี่คือสถิตินะครับการมีส่วนร่วม 31 ประตู จากการมาแค่ 1 ฤดูกาลครึ่งนะครับ1ฤดูกาลครึ่งเท่านั้นนะครับนักเตะวัย 28 ที่ย้ายมาตอนนี้ก็ 29 แล้วนะครับแต่สิ่งที่ trossard ต้องเจอนี่สิครับเพื่อนๆผมไปอ่านในหลายๆแฟนเพจของอาร์เซนอลแล้วก็ทั้งแฟนเพจในคอมเมนต์ของชาวต่างชาติด้วยนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลคนไทยด้วยปรากฏว่า trossard เนี่ยถูก underrate มาก นะครับถูกโจมตีมากโดยเฉพาะช่วงที่ทีม นัดไหนที่ทีมเล่นไม่ดีเกมรุกไม่หวือหวายิงประตูไม่ได้หรือว่านัดที่ trossard มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ซึ่งมันเป็นแค่ โอกาสการลงสนามแค่นิดเดียวอะ trossard กลายเป็นแพ้ทันทีมันจะมีทฤษฎีสมคบคิดที่ผมแบบอ่านแล้วผมเหลือเชื่อมากนะครับโดยเฉพาะแฟนเพจในFacebook นะครับมันจะมีทฤษฎีที่ว่าโอ้ย trossard ลงตัวจริงไม่ยิงหรอกลงตัวจริงไม่มีอะไรเลยต้องให้สำรองไป super sub ผมอยากให้แฟนๆเนี่ยย้อนกลับไปดูสถิติว่ากันในข้อมูลอ้างอิงนะครับฤดูกาลที่แล้วผลงานมากกว่าครึ่งมาจากการที่ trossard ลงเป็นตัวจริงครับ การยิงกระจายอย่างนั้นน่ะ trossard ลงเป็นตัวจริงครับไปดูใหม่นะครับโอกาสเป็นตัวจริงกับตัวสำรองครึ่งๆเลยนะครับสำหรับแฟนบอลที่ไม่เคยดูสถิติไม่เคยดูเต็มเกมแล้วชอบคอมเมนต์ตามอารมณ์หรือว่าเป็นแฟนคลับ FC ของกาเบรียล martinelli นะครับที่มักจะชอบมา discredit trossard บ่อยๆแล้วก็มีทฤษฎีที่ว่ากาเบรียล martinelli ลงตัวจริงก่อนดี แล้วก็บทคู่แข่งสัก70 นาทีให้คู่แข่งล้าแล้ว trossard ก็ลงมาลากยิงแบบง่ายๆโอ้โห ทฤษฎีสมคบคิดนี่ผมแบบเหลือเชื่อมากทำไมแฟนบอลกล้าคิดแบบนี้คือผมจะบอกให้ว่านักเตะทุกคนทุกตำแหน่งนะครับในระดับลีกสูงสุดของโลกหรือว่าโซนยุโรปอ่ะเขาฟิตมาเล่น 120 นาทีนะครับในแต่ละเกมนะครับคุณจะบอกว่าโอ้ยกองหลังวิ่งเจอ martinelli พาทัวร์ 70 นาทีแล้วล้าเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเป็นอย่างนั้น martinelli ก็ยิงเองกระจุยแล้วป่านนี้คงไม่ต้องโดนแฟนบอลด่าประจำหรอกนะครับกับผลงานที่ห่าง trossard กันคนละเรื่องเลยฟ้ากับเหวเลยในลีกฤดูกาลที่แล้ว martinelli ยิงไป 6 ครับแต่ trossard ยิงไป 12นะครับทั้งที่โอกาส martinelli มากกว่า trossard ครึ่งๆเลยในการเป็นตัวจริงนะครับย้อนไปดูตัวเลขกันได้นะครับจึงอยากจะบอกว่า trossard เนี่ยโดนเรียกว่าโดนกระทำจากแฟนบอลตัวเองเนี่ยไม่แฟร์นะครับเราจะเห็นได้จากนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกปีที่แล้วจำได้ไหมซึ่งเป็นนัดสุดท้ายที่จะมีผลในเรื่องของตำแหน่ง จ่าฝูงกลุ่มนะครับก็คือเราเข้ารอบแล้วแหละนะแต่ว่าจะเข้าเป็นที่ 1 ที่ 2 ขึ้นอยู่กับนัดนี้ถ้าเราไม่แพ้ เราก็จะเข้าเป็นที่ 1 แน่นอนครับก็จะไปเจองานเบาจากที่ 2 ของกลุ่มอื่นอะไรอย่างนี้ก็เลยมีความหมายนิดนึงก็เสมอได้นะครับก็เสมอได้ก็ไม่น่าเกลียดซึ่ง mikel arteta ก็จัด นักเตะลงใบหมุนเวียนนะครับเอาทีมที่นั่งสำรองลงไปเนลสันเอ็นเกเทียคีวีออจอจินโยซึ่ง trossard ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็ได้เล่นร่วมกับนักเตะที่คุณภาพลดลงมา จบเกมเสมอ 1-1 แต่มันมีจังหวะช่วงท้ายเกมที่ trossard เหมือนจะหลุดนะครับเหมือนกับมุมยิงเปิดแต่ trossard ยิงไปติดไม่เข้าซึ่งมันมีเอ็นเคเทียเนี่ยผายมืออยู่บริเวณกลางประตูประมาณทำไมไม่ส่งให้ผมครับพี่ส่งมานี่เป็นประตูแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเอ็นเคเทียคงมั่นใจเพราะว่าเจ้าตัวยิงนะแล้วก็โดนตีเสมอนั่นแหละท้ายที่สุดพอจบเกมอ่ะ trossard นะครับถึงกับต้องปิดโซเชียลมีเดียของตัวเองเพราะว่ามีแฟนบอลไปต่อว่าไปกดดันนะครับว่าทำไมไม่จ่ายเพราะ trossard หวงบอลเห็นแก่ตัวเล่นไม่ทีมเวิร์กทีมเลยทำได้แค่เสมอ ซึ่งทีมก็เข้ารอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เข้าเป็นที่1ด้วย ผมก็ไม่เข้าใจว่าแฟนบอลต่างชาติเขาจะไปทำอะไรขนาดนั้นจะไปคุกคาม trossard ทำไม ทีม martinelli เล่นไม่ได้เรื่องนะครับไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มี impact อะไรกับทีมเลยไม่เห็นมีใครไปรุมด่า ทุกคนมีภาพมายาคติที่ว่าโอ้ย martinelli เป็นนักเตะดาวรุ่งของทีมเติบโตมากับทีมพาให้ทีมประสบความสำเร็จสามารถขึ้นมาลุ้นแชมป์เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ผิดอย่างนี้เหรอนะครับมันไม่ใช่นะครับ เราควรให้ความยุติธรรมกับ trossard บ้างนะนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าหัวข้อที่เราจะมาคุยกันมันคือความน่าสงสารตัดกลับมาที่แฟนบอลประเทศไทยนะครับก็ยังมีทฤษฎีอีกว่า trossard อายุเยอะแล้วยืนระยะไม่ได้ต้องให้โอกาส martinelli นั่นแหละถูกต้องแล้วผมก็เลยงงว่า trossard เพิ่ง28 29เองนะครับมันอายุเยอะตรงไหนมันยืนระยะไม่ไหวตรงไหนแม้ mikel arteta จะมีการเซฟ trossard ด้วยการเปลี่ยนออกช่วงนาทีที่70ไปปลาย80ต้นๆนะครับให้เจ้าตัวได้แบบว่า ยิงเสร็จแล้วนะครับจ่ายเสร็จแล้วทำประตูเสร็จแล้วก็ออกมาพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ใช้งานยาวๆผมก็โอเคกับแนวทางนี้ นะครับแต่มันเป็นการลดทอนความมั่นใจของแนวรุกที่กำลังทำประตูแล้วก็มีความมั่นใจก็โอเคแหละนะครับด้วยอายุที่ต่างกันมากทำให้มีการเปรียบเทียบกันระหว่าง martinelli กับ trossard นะว่า trossard เนี่ยใกล้หมดและใกล้โรยลาและ martinelli กำลังจะพุ่ง นะครับแต่มันไม่ใช่ความเป็นจริงข้อเท็จจริงคือ martinelli อยู่เป็นซีซั่นที่ 6 แล้วครับ แต่พัฒนาการของ martinelli เราก็เห็นกันอยู่ ทั้งตัวเลขของประตูแอสซิสต์สไตล์การเล่น ชั้นเชิงที่มีนะครับ จริงๆมันควรจะพัฒนาให้เห็นได้แล้วในอายุ 23 ปี นะครับแล้ว trossard เนี่ยมันยังเล่นได้อีก นะครับ 2-3 ปีเล่นได้สบายในตำแหน่งนี้ เพราะเจ้าตัวก็ไม่ได้ทำให้เห็นว่าความเร็วจะตกไปนะครับ การลากเดี่ยวโซโล่เดี่ยวจากครึ่งสนาม นะครับหลบนักเตะอย่างฮาวิเอเลียต ซึ่งเป็นตัวสำรองส่งเรามาด้วย แล้วลากไปยิงผ่านฟานไดนะครับผ่านอลิซอนเบเกอร์เข้าอ่ะปิดกล่องยิงลิเวอร์พูลอ่ะ นะครับ 3-1 อ่ะจะไม่ได้เหรอนะครับลากจากครึ่งสนามหลุดเดี่ยวยิงไบรตัน 3-0 จะไม่ได้เหรอครับไม่มีความเร็วเหรอครับตรงนั้นนะครับหลายคนจะชอบว่า martinelli มีความเร็วกว่า แต่ผมไม่เห็นว่าความเร็ว martinelli จะทำอะไรได้มากมายนะครับถ้าไม่มีโอกาสจริงๆมันก็มีแค่สวนกลับลูก2ลูกนั่นแหละนะครับแต่เป็น open play นี่โอ้โห trossard มีชั้นเชิงกว่า นะครับจะเห็นได้จากเกมล่าสุดที่ trossard ทำประตูได้ในลูกอันนี้เห็นไหมครับที่ไปเยือนวิลล่าและชนะ 2-0 นะครับช่วงชั่วโมงแรกที่มี martinelli อยู่ฝั่งซ้ายบอร์ด ทำอะไรไม่ได้เลยครับมีแต่ซาก้าที่พอถูไถสร้างความกดดัน แต่พอเป็น trossard ลงมาเกม2ฝั่งของเราเนี่ยนะครับมันขับเคลื่อนได้หมดเลย ชั้นเชิงของ trossard มีการดึงจังหวะนะครับชิงจังหวะ กับดักล้ำหน้ากับกองหลังวิลล่านะครับจนเป็นที่มาของประตูที่2นะครับที่กาเบรียลเปิดข้ามแนวรับนะครับ trossard ไม่ล้ำหน้าหลุดไปปาดเข้ามามันเลยมาถึงซาก้าซาก้าตบกลับไปปาเตยิงเข้า นะครับเรียกว่าปิดกล่องวิลล่าได้แก้แค้นได้สำเร็จ นะครับแล้วก็จากการยิงลูกแรก trossard ก็พอบอลขึ้นทางขวาเขาก็หุบเข้ามาไหนครับมาเพิ่ม จำนวนผู้เล่นในกรอบเขตโทษนะครับเพื่อกดดันกองหลังให้ยืนแบบตำแหน่งผิดพลาดจนสุดท้ายก็สามารถเก็บตก ลูกบอลที่หลุดมาแล้วก็ยิงเข้าไปได้ นะครับแต่ก็ไม่ดีใจนะครับไม่ได้ทำท่านี้ นะครับ น่าจะประมาณตึงๆ ประมาณนี้เลยนะฮะเรียกว่าส่งสัญญาณให้ผู้จัดการทีมอย่าง mikel arteta ทราบว่าเฮ้ยกูไม่พอใจแล้วนะเว้ยตอนนั้นแรกกูไม่ลงตัวจริงเลย นะครับ อันนี้กูลงมาตัวสำรองยิงเลย นะครับลูกรักอย่าง martinelli นี่เงียบกริบ นะ เราก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้านะครับ FC martinelli ติ่งมาร์ตี้ จะเอารถทัวร์มาลงที่ช่องนี้ก็ยินดีต้อนรับ นะครับแต่ถ้าพูดจาไม่สุภาพหยาบคายผมก็ขอลบคอมเมนต์นะครับแต่ถ้าพูดด้วยเหตุผลพูดด้วยข้อมูลอ้างอิงที่ถูกต้องข้อเท็จจริงเรามาคุยกัน นะครับผมเชียร์อาร์เซนอลเหมือนกันทั้งสองคนเป็นนักเตะอาร์เซนอลเหมือนกันเพราะฉะนั้น เรารักทั้งสองคนครับแต่ว่าผลงานของนักเตะเราก็ต้องว่ากันด้วยเนื้อผ้า นะครับเพราะมันเป็นการเรื่องของการลงตัวจริงใครควรเป็นตัวจริงใครควรเป็น11ตัวจริง แรกของทีมอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราก็มาพูดคุยกันนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยผมติ่งมาร์ตี้เก่งเป็นอนาคตยังพัฒนาได้อีกผมถามกับซีซั่นที่6ละเป็นไงครับคุณเห็นพัฒนาการของ martinelli หรือยัง สมมติวันดีคืนดี trossard ขาหักเจ็บไปเลยแล้ว martinelli ได้ลงเล่นยาวๆในฝั่งซ้ายแต่ด้วยฟอร์มการพัฒนาการชั้นเชิงอย่างเงี้ย คุณคิดว่าทีมเราจะมีลุ้นไหมครับ นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเสียดาย trossard แน่นอน นะครับอย่าไปบอกว่าแกอายุเยอะและยืนระยะไม่ได้นะครับแกยังเตะได้อีก หลายปีนะครับดูคาซอล่าแต่ก่อนก็เล่นตำแหน่งเดียวกับ trossard แหละเล่นปีกเหมือนกัน นะครับพอเริ่ม31 32ก็โดนเวนเกอร์จับเข้ามาเล่นตรงกลางคู่กับอาร์เตต้านะครับแล้วก็มาวางบอลสวยๆสร้างสรรค์เกมครองบอลแก้ press ตรงกลางได้ทีมของเราก็สามารถให้คาโซล่าเล่นได้ 3-3 3-4 นะถ้าเจ้าตัวไม่มีปัญหาบาดเจ็บผมว่ารับรองช่วงนั้นนะเรา มีลุ้นเลยแหละนะครับกลางคาโซล่าเล่นได้โหดมากนะครับก็คล้ายๆกันนะ trossard อาจจะโดนจับมาเล่นตรงกลาง นัดที่ชนะเวสต์แฮม 6-0 นะครับลูกที่ trossard เนี่ยลงมารับบอลตรงกลางเห็นไหมครับวางข้ามกองหลังเวสต์แฮมซาก้าหลุดเดี่ยวไปแล้วก็โดนผู้รักษาประตูรวบได้จุดโทษนั่นก็คือ แนวโน้มที่ trossard จะ ได้ทำในอนาคตในช่วงที่ความฟิตเริ่มน้อยลงอายุเริ่มมากขึ้นแต่หลัก3อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าในปัจจุบัน trossard ยังเล่นในตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้าย เหมือน martinelli ได้ครับไม่แพ้นะครับอายุ ไม่ได้เกี่ยวนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ trossard ต้องเจอ นะครับมันสวนทางกันนะผลงานนักเตะเนี่ยเรียกว่า ฤดูกาลครึ่ง19ประตู12แอสซิสต์นะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่น้อยนะ31ประตู การมีส่วนร่วมเนี่ย นะครับยังไม่2ฤดูกาลเต็มเลยนะนี่บวกอีก1แล้วนะฤดูกาลนี้เป็นเท่าไหร่ละเป็น เป็น19นั่นแหละนะครับบวก1ล่าสุดก็เป็น19อีกแค่ประตูเดียวก็20ประตูแล้วอะนะครับนักเตะที่แทบจะไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรเลย ครับก็หวังว่าแฟนๆ trossard เนี่ย จะสนับสนุน trossard มากขึ้นนะครับโดยว่าแฟนอาร์เซนอลคนอื่นที่ยังชอบไป ดิสเครดิตหรือว่าพยายามจะทำให้ trossard ดูด้อยกว่า นะครับจะทำให้ martinelli ดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราดูตามผลงานนักเตะดูตามเนื้อผ้าดูตาม สถิติที่นักเตะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ลูกเกมที่นักเตะทำได้ต้องมองให้ลึกๆถ้าจะเชียร์อาร์เซนอลแล้วก็คุยกับแฟนๆอาร์เซนอลที่มีการดูบอลที่แบบเชิงลึกอ่ะนะครับดูแบบวิเคราะห์เชิงลึกการเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากแฟนๆ martinelli ด้วยนะครับว่าหันมาสนับสนุน trossard บ้างนะครับไม่ใช่ก็มาที่มีความเร็วมาที่หวือหวากว่าเลี้ยงจี้กองหลังทำให้กองหลังล้าทำให้เกมรุกของเราสามารถมายิงท้ายเกมได้มันไม่จริงนะครับเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ผมฟังแล้วมันเลอะเทอะ นะครับเลอะเทอะมากนะครับกองหลังที่ไหนเขาจะมาล้า บ้าบอ martinelli เป็นใครครับ นะ3เกมแรกลงตัวจริงไป2อ่ะจะทำอะไรไม่ได้เลยทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงประตูคิดเอาเองแล้วกัน trossard เป็นสำรองเกมที่2ยิงได้ละ แล้วยิงใครยิงวิลล่าด้วยนะครับ ในเกมที่อึดอัดใครดูนัดนั้นน่ะ น่าจำได้มันอึดอัดแค่ไหนที่แท็กติกอูไนเขาเอามา ยันกับเราอ่ะนะครับนักเตะอย่างมอร์แกนโรเจอร์อย่างเงี้ยสร้างปัญหาให้เราขนาดไหน นะครับชั่วโมงแรกนี่คือเราจะโดนแหล่ไม่โดนแหล่นะครับเผลอๆจะ โดนไปเม็ด2เม็ดแล้วอ่ะจากที่วัตกินยิงแบบยิงง่ายๆแต่ไม่เข้าอ่ะ เราอาจจะแพ้ไปแล้วนะครับบอกไว้ก่อนถ้า trossard ไม่มาเป็น super sub ยิงขึ้นนำ 1-0 จนวิลล่าหมดกำลังใจอ่ะ บอกเลยว่าเราอ่ะไม่ได้ล้างแค้น วิลล่าหรอกครับเผลอๆจะคา วิลล่าพาร์คเหมือนเดิมอ่ะหนังม้วนเดิมอ่ะเพราะแท็กติกอูไนสุดมาก นะครับคุมทำลายแดนกลางเราอยู่หมัดเลยครับ มอร์แกนโรเจอร์โอลิวัตกิน แล้วก็เบลลี่เนี่ยนะครับกระชากลากเลื้อยแบบพาแนวรับเราพังหมดนะครับเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะครับมาให้กำลังใจ leandro trossard กันฝากไว้แล้วกันคลิปนี้นะครับคุยกันประมาณนี้แล้วกันล้วงลึกดูเดือดดูเด็ดเผ็ดมันมากบอกเลยใครชอบแนวนี้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ครับกดไลค์คลิปให้เราด้วยนะครับผมเพิ่งเริ่มทำช่องขึ้นมานะครับเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลมา20กว่าปีเชียร์มาตั้งแต่ม.2 แล้ว นะครับก็ใครสนใจคุยยังไงกันก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับหวังว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องในดวงใจของแฟนปืนหลายๆคนนะครับกด sub กดไลค์กันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้สำหรับ trossard ผู้น่าสงสารไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ